สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ้งมีรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ราคาเบาๆ สภาพสวยๆ มาฝากกันอีกแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ กุ้งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ค่ะ เพราะว่ารถราคาเบาๆ สภาพสวยๆ แบบนี้ไม่ได้มีกันมาบ่อยนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยจ้าโฉมของรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ที่กุ้งกำลังจะเอามาอวดลูกค้ากันนะคะ คันนี้เลยจ้ะลูกค้าปรับสภาพเช็คพร้อมใช้งานนะคะทำสีสันใหม่เพื่อความสวยงามเพื่อความเรียบร้อย เพื่อความถูกใจลูกค้าเรียบร้อยแล้วเรามาฟังราคากันดีกว่านะคะ ไปพร้อมกับชุดอุปกรณ์ใบดันดินหน้า และผานพรวนตาช้างมือสอง รถปี ห้าเก้า ราคาเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองจ้ะไปกุ้งพาไปดูสภาพรอบๆคันกันนะคะ นี่เลยจ้ะรถเก็บงานทำสภาพใบดันทำสีเรียบร้อย อันนี้เราเก็บสภาพภายนอกเท่านั้นเองนะคะ เพื่อความสวยงามเพื่อความเรียบร้อย หากลูกค้าท่านใดชอบนะคะ กุ้งบอกเลยว่ารถคันนี้เก็บงานสวยๆเรียบร้อยแล้ว เครื่องเกียร์ปกติเลยค่ะ ตัวซีลใบเอ่อซีลล้อหน้าซีลล้อหลังเรามีการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนซีลเรียบร้อยแล้วดูสภาพยางหน้านะคะ ดอกยางยังสูงยังสวยอยู่สภาพยาง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็สภาพนี้นะคะ นี่เลยจ้ะ นี่เลยจ้ะลูกค้าไปดูห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ สามพัน สามพัน นะคะ สามพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ มองเห็นกันไหมเอ่ย สามพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ ดูจากสภาพนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาทดสอบระบบได้ที่พูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองได้เลยนะคะ หรือไม่สะดวกเดินทางนะคะ ขอภาพขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ราคาแบบนี้ไม่ได้มีกันมาบ่อย สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถปรับสภาพเช็คพร้อมใช้งานสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีกันมาบ่อยนะจ๊ะลูกค้า โซ่ข้างเปลี่ยนใหม่ให้แล้ว ซีลล้อหลังเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านี่เลยจ้ะ หากลูกค้านะคะไม่สะดวกเดินทางบอกเลยว่าสามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนค่ะ แล้วก็เวลาโอนจองนะคะให้ add ไลน์ วิดีโอคอลดูหน้าร้านดูรถนะคะ แล้วก็บัญชีที่ใช้นะคะ เราจะใช้ชื่อบัญชีของบริษัทพูนเสมอเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ไม่ใช้ชื่อคนอื่นนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสนใจจับจองออนไลน์นะคะ โอนมาที่บัญชีพูนเสมอแท็กเตอร์เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากสนใจนะคะ เข้ามาลองได้เลย หรือจะจับจองออนไลน์วิดีโอคอลได้ทุกกรณีนะคะ ลูกค้า จะส่งใกล้ส่งไกลส่งทั่วประเทศไทยทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์มาขอเอ่อเอ่อการทดสอบระบบเครื่องกันอีกรอบนึง ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กุ้งฝากเบอร์โทรไว้ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า